สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ เป็นแปลงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่โครงการเคหะการเกษตรนะครับตำบลหนองเพรางายอำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรีนะครับ ซอยทางที่จะเข้ามาที่ดินนะครับ จะอยู่ตรงข้ามกับซอยเคหะบ้านใหม่ 59 นะครับ เลี้ยวขวาตรงเข้ามานะครับ ประมาณ 350 เมตรนะครับ ที่ดินจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ 99 ตารางวานะครับ หน้ากว้างประมาณ 12 เมตรนะครับ ลึกประมาณ 35 เมตรนะครับ ปัจจุบันที่ดินเป็นนาข้าวนะครับ รูปแปลงสวยนะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะแก่การสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ หรือจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ ส่วนจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้าก็ได้นะครับ ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับ เข้าออกได้2เส้นทางนะครับ จากถนนกาญจนาภิเษกนะครับ เข้าซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ เข้ามาประมาณ 11 กิโลเมตรนะครับ และจากทางแยกเคหะการเกษตรนะครับ เส้นที่จะไปศาลายานะครับ เข้ามาประมาณสัก 4 กิโลเมตรนะครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับ ก็จะมีวัดอวบอ่อง 1.2 กิโลเมตร โรงเรียนบ้านดอนตะลุมพุกนะครับ 2.1 กิโลเมตร ตลาดสดอุดมพร 3.9 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา 13 กิโลเมตร เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต 16 กิโลเมตรครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ตารางวาละ 6,565 บาทนะครับ หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 650,000 บาทนะครับ ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งนะครับโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดการติดต่อนะครับ และพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ ทุกท่านลงไปดูกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ